You're all I can think
เริ่มกันที่แรกกันเลยนะครับเริ่มแรกเราฟรีสไตล์ไปก่อนนะจากนั้นครับผมปัดมือซ้ายสไลด์ถอยหลังเลยที่5 6นะครับมือขวาทำเป็นหลอดนะจากนั้นครับผมขาชิดมือซ้ายไขว้ด้านหลังยกมือขวาขึ้นอยู่ตรงปากนะครับผมจังหวะที่7และยกขึ้นหลับตาเล็กน้อย8และให้เอามือซ้ายนะครับจับข้อมือมือขวานะกำมือขวาไว้พร้อมกับกระโดดกางขาหันหน้าเลยศอกขึ้นที่1และต่อยไปทางด้านซ้ายนะครับผมเร็วจังหวะที่และดึงกลับมาครับผมยกตัวไปทางด้านซ้ายที่2และยกศอกซ้ายขึ้นครับผมที่และโพเท่ๆเลยนะแล้วก็ดึงแขนลงมาครับผมที่3และย่อลงดึงแขนขึ้นที่และดันตัวนะครับไปทางด้านซ้าย4พร้อมกับกระโดดครับผมย่ำขาขวาสะบัดมือขึ้นทั้งสองข้างเลยที่5และซ้ายลงยกไหล่ซ้ายครับผมที่6สลับขวา7และซ้าย8จากนั้นถอยหลังครับผมก้าวขาซ้ายพร้อมกับยกไหล่ขวารัวๆเลยที่1 3 2และ3ตัวจะค่อยๆโยกไปทางด้านซ้ายนะครับและยกขาขวานะครับไขว้ด้านหลังขาซ้ายพร้อมกับยกมือที่และปัดลง4หน้าหันซ้ายด้วยนะจากนั้นครับผมให้เตะขาขวาขึ้นมามือขวานะครับปัดเท้าเลยที่5และยกขาขวาขึ้นครับผมที่และออกขวาไปด้านหลังครับผมมือขวาทิ่มลง6และหมุนมือไปทางด้านซ้ายครับผมที่7พร้อมกับพอยเท้าขวาด้วยนะครับและดันมือซ้ายเลยที่และ8 2ครั้งนะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองนับจังหวะเร็วขึ้นดูกันบ้างเตรียมพร้อมครับ Stand by Freestyle 1 2 3และปัดซ้าย5 6ดื่ม7ขึ้น8กระโดดออก1ต่อยดัน2โพส3ย่อดัน4กระโดด5ไหล่6 7และ8ถอยเร็ว1โยก2 3ปัด4เตะ5และออก6หมุน7และดัน8เรียบร้อยครับผมที่นี้นะครับเดี๋ยวแบ่งออกเป็น2ฝั่งให้เห็นทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูกันบ้างถ้าพร้อมแล้ว soda pop ไปเลยโอเคครับผมฟรีสไตล์สไลด์1 2 3เตรียมปัดเลย5 6หัน7ยก8 2 1ต่อย2ยก3ดัน4กระโดด5ไหล่6 7 8ถอย1 2 3ไขว้4เตะ5ออก6หมุน7ดัน8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับและก็จบที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพลง Soda Pop นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้หรือยังเต้นไม่ทันนะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะที่มาช้านิดนึงนะครับพอดีว่ารอ costume อยู่นะฮะกว่าจะมาก็ไม่รู้ว่าสายเกินไปหรือเปล่านะครับอยากจะเป็นแบบ Saja Boys กับเขาบ้างนะครับเต็ม10ให้กี่คะแนนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแต่ก่อนที่จะจากกันฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย